รอน่ะรอรอบนี้จบน่ะ
ฮิวให้ข้าด้วยสิ
หืม ใช้ยังน่ะ
เจ้านี่มัน
ข้าว่า
ลบเก่งนะ
ข้าไม่ใช้สวินซอสดีกว่า
เจ้านี่มันตัวเตี้ยเกิน
อาจารย์เมื่อไหร่อาวุธข้าจะโดนปลดอ่ะ
แต่ข้าฆ่าเจ้าหัวแดงได้นะ
อ๋อ
ข้าฆ่าได้ตั้งสองรอบ
โอ้โห
แต่เจ้าแพ้คนตาบอดนะ
แล้วฉันต้อง
ไอหัวแดงก็แพ้แม่นแล้วทุกคนก็แพ้แม่นกันเกือบหมดนะ ยกเว้นไอตาบอดอะ
แล้วฉันต้องสู้กับใครอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอ
เฮ้ย ดวงดีจังเลยครับ
เลือ
ดวงดีจังเลยครับ
เลือดเหลือสองหลอดล้มก่อน
เฮ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เลือดยังเหลืออยู่สองหลอด อาจารย์มันล้มแต่ยังเหลือสองหลอดอยู่เลย
จริง
ก่อนหน้านี้ มันเหลือสองหลอดแล้วล้มเลย
อะไรอะมือ
ฟื้นมามันเหลือ
อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ช่วยด้วย
โอ้โห เสียงดังจัง
อาจารย์ช่วยผมหน่อยดิโอ้โหไม่ยืนมองเลย อาจารย์โอ้โหชั่วมาก
เอ้ยถ้าข้าแข็งแรงกว่านี้ก็คงได้ไป วุ่นวายด้วยกันแล้วล่ะ ผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ว่ามันคำนวณ damage ยังไงอะดิ
เออเจ้าเผาอะไรอ่ะ
ผมเป็นเผ่าปีศาจชั้นต่ำต่ำครับ
เจ้าได้กดพลังของเผ่าตัวเองหรือเปล่า
ไม่
กลางคืน
ถามอาจารย์เช็คไปเรียบร้อยแล้วครับ
ผม
คือเผ่าของเจ้า damage น่าจะเพิ่มขึ้นอ่ะ
เพิ่มขึ้นนิดเดียวฮะเอออะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่โอ้โห
นิดเดียวก็มีผลนะนิดเดียวก็มีผลนะ
เอาโกงคือมันยังค้างอยู่สองหลอดอะล้มไปแต่เลือดหน้าจอมีสองหลอดนะสองแถวอะ
อ๋อ
เหรออันนั้นเขาไม่ได้ปรับเปล่าไม่ได้ปรับหรือเปล่า
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วล้มแล้วเหลือสอง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่ทันล้มล้มแล้วใช่ปะแต่เลือดหน้าจอมีอยู่สองแถวยังเหลือสองแถวแต่ล้มแล้ว มีสองแถวอะ
เอาอันนั้นเลยเหรอ
เหลือเลือดประมาณแบบเหมือน40อะแต่ล้มแล้วใช่
ข้าอยากได้ขวานสองมืออ่ะข้าอยากได้ขวานสองมือ
เย่เย่ไม่มาลงมามาเร็วเจ้า
อ๋อสิ่งนี้ไงเนี่ยสิ่งนี้มันคือสิ่งนี้
ค่ะค่ะ
ข้าขอดาบธรรมดาได้ไหม
ขอเลือดไหมขอเลือดเพิ่มเยี่ยมเยี่ยมอาริกาโต
ยังมีใครอีกไหม
ข้าขอดาบผู้ข้าขอดาบผู้
ดาบคู่ดาบธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่น่ะใช่น่ะเดียวน่ะใช่น่ะ
พาโลนลงมาพาลงลงมาพาลงลงมา
มีมัน
ลงมาเล่นกัน
น้อย
ลงมาเล่นกันหืมท่านลงมาเล่นด้วยกันเถอะนะ
อย่าพึ่ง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 กลับมารักษากันก่อนหยุดหยุดหยุดปา
โอ้ยเป็นเม่นเหนือเม่นแล้วเนี่ย
เม่นเหนือเม่นตัวกลายเป็นเม่นครับ
ไปอยู่คนละมุมเคยอยู่คนละมุม
นี่ท่านเป็นโค่นเม่นงั้นเหรอ
เป็นมหาเม่น
สุดยอด
เล่นด้วยเลย
เป็นจอมมหาเม่น
ไม่ได้นะ
มาเร็วมาเล่นกันมาเล่นกันเถอะนะเฮ้จ้า
อาจารย์
ได้ผู้เข้าแข่งขันร่วมมีคนนึง
อาจารย์อาจารย์
ผมพูดเล่นนะ
ว่ายังไง
คุณ
แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายนะอาจารย์
อาจารย์ก็จะไปนอนแล้ว
จานแมตช์สุดท้ายใช้ได้ทุกอย่างเลย
อุ้ยขี้โกง
จะเอา อะไรนะ
อ่ะข้ายังใช้พลังเผ่าไม่ได้ข้ายังโดนผนึกอยู่เลยอ่ะ
อ๋อโดนผนึกเยอะโอเค
อะไรนะ
ใช่
เอากลมๆเนี่ยที่ฟ้าได้นะหรือไม่ก็ด่าคู่ให้ค่าก็ได้ค่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าข้าแค่ลงเฉย
เอาละ ทุกคนอยู่ขอบสนามเดี๋ยวอาจารย์จะให้สัญญาณ
โอ้โห พานลงมาตัวก็ติ๊กเดียว เว้ยเย็น
ขอให้โดนเรียกว่าโอริโอตลอดชีวิต
ได้สู้เข้าโอริโอ
พาเราตัวเล็กไม่
พอลงวินได้ด้วยนะ
แบบว่าหมอนได้แต่แพ้นั่นแหละ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ดีนะเนี่ย ห้องเรา
ขยันปลาแต่ก็ใจจังวะเฮ้ย ขยันปลาแต่ก็ใจจัง
ลงมาหมดเดี๋ยวไม่มีแล้ว
อุ้ย
ทำไมเจ้าโอเก่งอาวุธหลายชิ้นจังเลย
นั่นสิ
ส่งอาวุธคืน
ว่าแต่ เจ้าไม่เจ็บเหรอมันธนูบนตัวเจ้าน่ะ เจ้าหัวแดง
ไม่น่ะแค่จิ๊บจิ๊บเอง
เออ โอ้
ไอ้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 โอ้
เออ
อันนี้ชุบอยู่ไหม
แน่แน่แน่ไอ้นี่
ขอให้ทุกคนสนุกนะ อย่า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 
โดนอะไรเนี่ยฉันไม่เกี่ยวฉันโดนอะไรล่ะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ข้างล่างทำปลาโดนคนข้างบนอีกนี่ไม่ให้นะ
ฉันเกี่ยวอะไรด้วย
แป๊บนึงนะอาจารย์
ทำไมข้าชุบไม่ได้นะ
มันขึ้นบั๊กน่ะ
ข้าขอฮิวหน่อย
ฮิวไม่ได้
อาจารย์โดนเล่นอีกแล้ว
เร็วหน่อยครับอาจารย์
ทำไมดาวกระจายปาถึงข้าง
ปลาถ้าเล่นจะกระจายก็เล่นให้ดีๆหน่อยสิอย่าปาขึ้นข้างบนสิเฮ้ย
เนี่ยไอตัวดีที่ทำทุกคนข้างบนบาดเจ็บเนี่ย
นี่ อย่า ทุกคน
ใครระเบิดใครระเบิด
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะอาจารย์คีระ
อาจารย์
อาจารย์คีระ อาจารย์ไม่นะ
เอาตามตรงนะไม่น่าคน
ใครใช้เวทใครใช้เวทอาจารย์ใช้เวทเหรอ
เป็นเวทที่รุนแรงมากเลย
นั่นสิ อย่าให้อาจารย์ยีราโกรธน่าจะดีกว่านะ
โทษ ก็ผิด
รอบสองแล้วนะรอบสองแล้วนะ รอบสองแล้วนะ
โทษโทษโทษข้ากดผิดข้ากดผิด ข้าว่ากดทำไมกดที่ไม่ติด
จะไหวไหม
เออโอเคไหม
ไฟไม่โดนหรอกมันไม่ทำ
อาจารย์เขาจะไม่มารับผิดชอบหน่อยเหรอครับ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
อันนี้คือเผลอนะ
ทับเลือดให้ด้วย
คิดเลยถ้าจริงจังจะเป็นไง
เข้าใจแล้วสิ
มันเป็นทับอะไรอ่ะ
อาจารย์ไปไหนอะ
นั่นดิ
อาจารย์ทำไมข้าลบไฟไม่ได้ ทำไมข้าลบไฟไม่ได้เนี่ย ดับไฟไม่ได้ ข้าดับไฟไม่ได้เนี่ย แป๊บนึงนะ
ไฟชุลิเคนติดไฟชุลิเคนติดไฟ ไม่แล้ว อะไร
อาจารย์ผมว่าควรพาเด็กกลับไปนอนแล้วนะมั้ง
สิน่าดึกมากแล้วด้วย
เออ
เอาละ
ง่วงนอนแล้วล่ะ
อาจารย์คิระ ไปไหนละ
อาจารย์คีระไฟอยู่
ยังเล่นกันอยู่เลยข้างล่าง
ก็ ถ้าไม่มีใครฟ้องอาจารย์ผอเขาก็น่าจะไม่รู้เรื่องนี้นะ นั่นสินะ เว้นแต่ว่าตัวอะ
แล้วทำไมมัน ชุบไม่ได้
อาจารย์คิระให้นักเรียนกลับกันก่อนเลยไหมดูเหมือนว่าบางคนง่วงแล้ว รับทราบครับ เอาละนักเรียนอาจารย์คิระบอกมาว่าให้กลับห้องกันได้แล้ว
จริงป่ะจริงป่ะอาจารย์
ก็ลองไปถามอาจารย์คิระเอาละกัน
โอ้ย
อาจารย์คีระอยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แล้วเขาไปอู้งานอะไรอยู่ข้างบนแล้วครับ
เขากำลังดับไฟอยู่
โอ้โหอุ้ย แล้วทำไมกับดาวกระจาย80,000 พันล้านอันอ้า กินเนื้อเม่นโชว์แม่งเลย
ที่ขวานักเรียน อ๋อใช่ใช่หว่า
พาเข้านอนแล้ว
เจ้าทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยช่วยช่วย
เอ้า
หมดไปกี่ขวดแล้วเนี่ย
เอา
อาจารย์เป็นไรอ่ะอาจารย์ไหวปะเนี่ย
ก็โดนปลายาพิษ
ฮะ
ไอ้อาจารย์อาหารเป็นพิษ
รู้ก็รู้ว่า ยาเป็นพิษ
รู้ว่าเสีย
ยาปลา
เพราะว่าเรากลับดีกว่าไหมครับ เรากลับกันก่อนดีไหม
กลับก็ดี
กลับได้แล้วนอนได้แล้ว
ไปเร็วตัวสั่นแล้ววันนี้ตัวสั่นมาแล้ว
ข้าไม่ผิดนะ
อากลับไงตัวสั่นหมดแล้วไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวไปตามคนที่มาให้
เอาเป็นว่านักเรียนทุกคนกลับกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ตามไปทีหลัง
กลับกัน ดึกแล้วเมื่อไหร่ ไม่จึ๊บไม่จึ๊บอยู่ไหน
ไปกัน
ธนูปักหัว
กลับกันเถอะ
อะไรนะนอนตักใครนะ
คือ แบบ
โอ้โห พวกเราไปรวมตัวกันไหมในห้องสี่น่ะห้องสี่คนน่ะ ไปนอนกันในห้องสี่คนเปล่า แอบอาจารย์ไปนอนกัน
หมายความว่าไง
ฮะ
ไม่
แอบอาจารย์ไปนอนกัน
อาจารย์นี่คือสารสัมพันธ์เสร็จแล้วใช่ไหม
ไอ้ผู้ชายมารวมตัวกันผู้ชายมารวมกัน
แป๊บแป๊บ
ผู้ชายผู้ชาย รวม
ใจ
ผู้ชาย
ใจอยู่ไหน
ผู้ชายผู้ชายไม่ เอาแค่ผู้ชายเอาผู้ชายผู้หญิงไม่ต้องเยอะ
ผู้หญิงไม่เกี่ยวผู้หญิงไม่เกี่ยว
ไปไหน โอ้ย
งั้นเราไปนอนของเรากันไหม
เราไปพักผ่อนกันไหม
เขาบอกว่าเป็นเม่นเหนือเม่นแล้วน่ะ
นุ่มเม็ดเป็นใครเหรอ
ท่านพ่อเจ้ากลายเป็นปุ๋ยแล้วมั้งเนี่ยลองเรียกดูสิ
อ๋อ จำไม่ได้เอง อะไรน่ะ
อุกกาบาตลงน่ะอุกกาบาตลงน่ะ
ทำไมถึงลอยงั้นคะ
เขาน่าจะวิญญาณหลุดจากร่างเลย
เราช่วยแบกเขาไปดีไหม โอ้
เราส่งคนนี้ไปให้กลุ่มผู้ชายจัดการไหม
โอ้
เมื่อกี้อุกกาบาตตกนะ
เดี๋ยวไปถามกลุ่มนึงให้
กระบาดตกงั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่อุกกาบาตตกนะ เหมือนเขาจะไม่แบบเขาเรียกนะเทพแห่งท้องฟ้าไม่ค่อยถูกใจเขาน่ะอุกกาบาตเลยตกน่ะ
ฉันว่าดวงดาวหรือเปล่านะ
พวกเธอฝากอุ้ม
ผมว่ากลับไปนอนดีกว่าครับผมว่ากลับไปนอน
ไปนอนไหม
นอนครับนอนนอน
ไปนอนกันดีกว่าป่ะ
ไปนอน
ฉันว่าไม่น่ารอดแล้วนะ
อืม
ได้นะแต่ว่าท่านพ่อเจ้าน่าจะไม่รอดแล้วน่ะ ข้าว่าเห็นโดนทิ้งลงน้ำน่ะ
งั้นเราปล่อยพวกเขาไปไหม หรือเราต้องตามไปดูพวกเขา
แต่พวกเราก็ต้องกลับหอหรือเปล่านะ
ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะว่าพวกผู้ชายน่าจะจัดการกันเองได้แหละ เรากลับพักไปนอนก่อนดีไหม
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เห็นด้วย
ไปกันเถอะ
ข้าก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเขาไม่ได้เอาจมน้ำตรงนั้นแล้วเหรอ
ว่าแต่ทางไปหอนี่ตรงไหนนะ
เขาว่าตรงไป
ก็ทางฝั่งนู้นน่ะ
น่าจะแถวนี้แหละ น่าจะมีป้ายบอกทางสักหน่อยนะ
ไงพ่อนั่นไงพ่อเจ้าน่ะ
อ่า
รูเมทเจ้าอยู่ไหมอ่ะ
ข้ามีห้องส่วนตัวตัวเองนะ
โอ้ย
เอาไว้ห้องนอนข้าก็ได้นะเหมือนท่านพ่อข้าไม่ตื่น
ข้าว่างั้นเลยนะ